Vlad and Niki.
ลาลาลา ลาลาลา
เย้เร็วเข้า
ไปเลย
โอ้ไม่นะ แพ้อีกแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะผมอยู่ในเกมเหรอ นิกกี้ช่วยด้วยนิกกี้ช่วยด้วย
หา เวลาดิกต้องการความช่วยเหลือ เวลาไปไหนนะ
นิกกี้ช่วยฉันผ่านเกมนี้หน่อย
โอ้ มาเริ่มเกมกัน
โอเคผ้าคลุมหรือรถยนต์โอ้รถยนต์อ่ะอู้เข้ามาเร็ว โอ้ย
เร็วเข้าเวลาดิก
ไปให้สูงขึ้นอีกว้าว โอ้พระเจ้าพวกเรากำลังทำงานได้เยอะเลย
เย
มาบิน้ขึ้นไปบนฟ้ากัน โอ้รวยแล้ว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 
ใช่แล้ว
ทีนี้มาบินกัน
บินกัน
เร็วเข้าโอ้ยเยี่ยม ว้าวโอ้ดาวเคราะห์น้อย
ใช่
นี่มันห้องของฉันนี่นะ โอ้เราต้องหากุญแจโอ้ถังนี่นะลองเปิดดูดีกว่า ได้กุญแจแล้ว ฮ่าฮ่าเย้เจ้าถังเยี่ยม โอ้ล็อกถูกเปิดแล้ว
Yes.
อะไรห้อยอยู่กับธงพวกนี้นะนิกกี้ลองดูธงหน่อย
อืม โอ้ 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 Yes.
เย้ โอ้ไม่นะดาวเคราะห์น้อย Oh no! มาเริ่มกันเลยโอ้ล็อกเขียว
โอเค
โอ้ ล็อกเขียว เปิดได้อีกล็อกแล้ว
Yes.
นานานาโอ้นั่นมันรถบรรทุกของฉัน
เจ๋ง ฮ่ามาเล่นกัน นี่วลาดหยุดนะ นี่วลาดหยุดนะ
นี่เด็กๆอยู่ไหนกันน่ะ หา โอ้ลูกไปทำอะไรในนั้นน่ะ ผมกลับมาแล้ว นิกกี้ออกมาเร็ว
เข้าไปได้ยังไงกันนะ
มันคือเกมวลาและนิกกี้นี่นะเยี่ยมเลยแม่ชอบมาก ผู้ปกครองครับดาวน์โหลดวลาและนิกกี้ สิบสอง ล็อก และสนุกไปด้วยกันเลย
ใช่แล้ว